そばペペロンチーノ。
วันนี้ก็จะทำเมนูนี้นะคะ peperonchino นี่คือเมนูที่เขาใช้กระเทียมพริกและน้ำมันมะกอกผัดรวมกันนะคะอ้อยก็เลยบอกว่าโอ้ยมันเรียกยากจังเลยคุณฮิดากะเธอมาพูดให้ฉันหน่อยซิสำเนียงจะได้เป๊ะ คนก็จะได้ยินเสียงคุณฮิดากะตอนต้นคลิปนะคะ <laughs> ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของที่อ้อยไปซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ คือไปเจอของลดราคามาด้วย แล้วก็อันเนี้ยถั่วอ้อยก็จะมาทำสลัดนะคะ เมนูนี้เขาจะใช้เกลือโคจิด้วยนะคะอ้อยก็เลยอาลงทุนซื้อเกลือโคจินะคะ ส่วนนี้ก็เมล็ดธัญพืชนะคะ ช่วงนี้ก็กินเมล็ดธัญพืชกันเป็นสลัดนะคะ อันนี้ก็ซื้อไว้นะคะ เพราะว่าลดราคาค่ะ ส่วนบรอกโคลีนะคะ ลดราคาก็เลยซื้อมาเลยค่ะ สอง อันช่วงนี้สามีบอกลดน้ำหนักนะ ชอบกินบรอกโคลีเธอซื้อมาให้ฉันหน่อย ช่วงนี้ทุกคนก็เลยจะเห็นเมนูบรอกโคลีที่อ้อยทำเยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าสามีอยากกินค่ะก็จัดให้นะคะ มื้อนี้ก็หมดไปประมาณ สามพัน กว่าเยน แต่ว่าไม่ใช่ว่าหมดเพราะว่าเมนูนี้นะคะ เพราะว่าซื้อของไว้ด้วยค่ะ อันนี้เราก็จะมาหั่นบรอกโคลีก่อนนะคะ ขนาดพอดีคำค่ะ สับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใช้พริกประมาณ หนึ่ง เม็ดนะคะ หนึ่ง อันเนาะ หนึ่ง เม็ด หนึ่ง อันนั่นแหละ เราก็จะซอยพริกไว้ด้วยนะคะ แต่รูปหายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ช่างมันเถอะเนาะ อันนี้ก็เห็ดไมตาเกะนะคะ เราก็จะฉีกออกแบบนี้นะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็มาฉีกไว้นะคะอ้อยก็จะชอบเห็ดไมตาเกะมากเลยนะคะ คือชอบความกรุบๆของเห็ดแล้วก็คืออร่อยมากเลยนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีตามนี้แหละค่ะ ต้มน้ำนะคะ เพื่อต้มเส้นโซบะของเรานะคะ เราก็ดูข้างซองเลยค่ะ เพราะแต่ละยี่ห้อก็ไม่เหมือนกันนะคะ ให้ต้มเส้นโซบะให้น้อยกว่าเวลาที่ระบุไว้เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ให้ใส่บรอกโคลีเข้าไปก่อนที่เราจะต้มเส้นเสร็จหนึ่งนาทีนะคะถ้าเราต้มเส้นตามเวลาที่กำหนดข้างซองนะคะอ้อยกลัวว่าเส้นจะเละไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะแยกบรอกโคลีออกนะคะ ตักน้ำโซบะแยกไว้ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ มาเริ่มขั้นตอนการผัดเลยนะคะ ใส่น้ำมันมะกอก สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่กระเทียมพริกที่เราหั่นไว้นะคะ ผัดจนได้กลิ่นหอมออกมานะคะ เราก็จะเอากุ้งลงไปผัดค่ะ ผัดจนกุ้งสุกนะคะ เราก็จะใส่เห็ดไมตาเกะลงไปค่ะ เราก็ผัดโคเรโคเรให้เข้ากันจนเห็ดไมตาเกะยวบลงหรือนิ่มลงนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มใส่บรอกโคลีของเราลงไปนะคะ ตามด้วยเส้นโซบะนะคะ ที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่น้ำต้มโซบะลงไป สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดโคเรโคเรให้เข้ากันค่ะ เราก็จะใส่เกลือโคจิ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเกลือโคจินะคะ ใช้เกลือธรรมดาก็ได้ค่ะ ก็ใส่เล็กน้อยพอนะคะ เกลือไม่งั้นเดี๋ยวจะเค็มค่ะ และตามด้วยโชยุหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ผัดคนผสมให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะโรยด้วยเกลือและพริกไทยเล็กน้อยนะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ น่าทานสุดๆเลยค่ะ
おそばペペロンチーノ。うん。
どうかな。
美味しい美味しい。
そう
はい。
จริงปะ
食べましょ
はい食べましょう。サラダล่ะไม่เอาเหรอ
う。はい、いただきます。
いただきます
いただきます。
เคียวะเมนูวะ
今日はお蕎麦。
โซบะ
うん。うん。
เมนู healthy
うん。美味しい。
ไม่คิดว่าจะอร่อยนะเนี่ย อืม
ごちそうさまでした。
美味しいね。
うん。
เมนูนี้ก็ถือว่าเป็นเมนู healthy อีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็อร่อยละมุนมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราทั้งสองคนนะคะ
美味しいです。
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย さよなら。